Artificial Intelligence คืออะไร
จัดทำโดย สถาบันนวัตกรรมและธรรมาภิบาลข้อมูล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
ในปัจจุบัน AI ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป ไม่ว่าเป็นการดูหนังแนะนำหนังใน Netflix การใช้ Siri ถามถึงสภาพอากาศในอนาคต รวมถึงการใช้รถ Tesla ในการขับแบบ Autopilot ล้วนใช้ AI ในการช่วยทั้งหมด แล้ว AI คืออะไรล่ะ AI หรือ Artificial Intelligence คือการทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องจักรมีความคิดทำงานเหมือนกับมนุษย์ โดย AI แบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก คือ Artificial Narrow Intelligence Artificial General Intelligence และ Artificial Super Intelligence ANI ระบบ AI ที่เราพบเห็นกันทุกวันนี้ จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามแต่ที่นักพัฒนาได้ใส่ข้อมูลต่างๆลงไป เช่น Siri Netflix อีกประเภทคือ AGI ระบบ AI หรือ Human Level AI จะมีความสามารถและความฉลาดเทียบเท่ากับมนุษย์ ตัวอย่างเช่น GPT-3 และสุดท้ายคือ ASI เป็นสุดยอด AI ที่มีปัญญาเหนือกว่ามนุษย์ โดยไอเดียการมีอยู่ในส่วนใหญ่มักจะปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆ เช่น เกม หรือภาพยนตร์ ซึ่งจากที่กล่าวมาจะพบว่า Machine Learning Deep Learning และ Natural Language Processing ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ AI Machine Learning คือการทำให้ระบบคอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ข้อมูลในการเรียนรู้ เช่น การตรวจจับสแปมบนอีเมล และการวินิจฉัยโรคทางการแพทย์ Deep Learning เป็นการเรียนรู้ลักษณะต่างๆ ของข้อมูล โดยมีพื้นฐานการทำงานเลียนแบบสมองของมนุษย์ โดย Deep Learning เป็นส่วนหนึ่งของ Machine Learning แต่มีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนกว่ามาก สุดท้าย Natural Language Processing เป็นความสามารถของเครื่องจักรที่ได้เรียนรู้ภาษามนุษย์ และแปลงมัน ตัวอย่างเช่น แชทบอท AI กำลังก้าวหน้าไปในทุกบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การตรวจสอบการทุจริต หรือการวิเคราะห์ข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้ธุรกิจมีการเติบโตมากขึ้น ส่งผลให้อุตสาหกรรมต่างๆ ต้องการผู้เชี่ยวชาญด้าน AI จำนวนมากขึ้นในทุกๆปี ซึ่งคาดการณ์กันว่า มูลค่าตลาด AI จะมีการเติบโตเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวในอีก 5 ปีข้างหน้า